สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะแอมก็จะมารีวิวน้องเซ็นเซอร์โฟมของเรานะคะแอมบอกเลยนะว่าตัวนี้แอมใช้จริงสังเกตดูจากปริมาณขวดได้เลยและตอนนี้นะคะแอมได้ ใช้อายไลเนอร์นะคะและลิปสติกนะคะมาเขียนบนใบหน้าเราจะมาดูกันนะคะว่าน้องเซ็นเซอร์โฟมของเราจะทำความสะอาดได้อย่างยอดเยี่ยมขนาดไหนซึ่งหัวแปรงเซ็นเซอร์โฟมของเรานะคะตัวน้องเขาจะเป็นซิลิโคนซึ่งไม่ทำให้บาดหน้านะคะและเป็นหัวแปรงซิลิโคนที่นุ่มมากทำความสะอาดได้ดีมากสังเกตดูได้เลยนะคะแอมแค่ถูถูถูวนไปนะคะไม่นานเท่านั้นเองใช้เวลาไม่นานเลยผลิตภัณฑ์อ่าไม่ว่าจะเป็นครีมกันแดดนะคะอ่าลิปลิปสติกนะคะและตัวอายไลเนอร์ก็หลุดออกอย่างง่ายดายเลยเราเพียงแค่ใช้น้องเซ็นเซอร์โฟมนะคะอ่าทำความสะอาดใบหน้าถูถูถูวนไปแค่นั้นเองสิ่งสกปรกบนใบหน้าของเราก็จะออกมาได้อย่างยอดเยี่ยมเลยและแอมนะคะเป็นคนที่มีสิวด้วยนะคะซึ่งปัจจุบันนี้นะคะเป็นคนที่มีสิวอยู่นะคะและน้องอ่ะไม่ทำความไม่น้องทำความสะอาดได้อย่างยอดเยี่ยมมากและไม่ทำลายผิวของเราน้องทำการผลัดเซลล์ผิวเก่าของเราออกด้วยและเราอะเป็นสิวนะคะสาวๆที่เป็นสิวนะคะต้องทำความสะอาดใบหน้าได้สะอาดอย่างล้ำลึกมากๆเลยเพราะไม่อย่างนั้นนะคะสิวของเราก็จะไม่หายนะคะบอกเลยว่าการล้างหน้าการทำความสะอาดผิวเป็นสิ่งสำคัญกับสำหรับสาวๆนะคะที่มีสิวมากๆเลยและสาวๆนะคะที่มีสิวไม่พอนะคะสาวๆที่มีสิวนะคะก็จะพากัน มีรูขุมขนที่กว้างด้วยซึ่งน้องเซ็นเซอร์โฟมของเราตัวนี้นะคะก็จะทำความสะอาดผิวของเรานะคะชำระล้างสิ่งสกปรกนะคะที่อยู่ในรูขุมขนของเราออกมาได้อย่างยอดเยี่ยมและที่สำคัญไม่ทำให้ผิวแห้งใช้แล้วผิวไม่แห้งไม่แสบหน้าบอกเลยว่าบางผลิตภัณฑ์นะที่สำหรับสาวๆที่เป็นสิวอะใช้แล้วอาจจะทำให้แสบหน้าแต่บอกเลยว่าน้องเซ็นเซอร์โฟมของเราไม่ทำให้แสบหน้าและทำความสะอาดผิวได้อย่างยอดเยี่ยมมากๆเลยนะคะตัวนี้นะคะบอกเลยว่าน้องอ่ะเป็นผลิตภัณฑ์ที่ว้าวมากๆเป็นสินค้าที่แอมรักมากเลยใครสนใจนะก็สามารถทักแชทหรือว่า inbox เข้ามาสอบถามแอมได้เลยนะคะ